ของเราเป็นบ่อบาดาลนะครับ น้ำก็จะ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อท่อยาวมานี้ ใส่ข้องอตรงนี้ เดินลงไป เดินไป ถังนี้จะเป็นถังคล้ายๆกับแอร์แวร์ แต่เราจะใช้กรดธรรมชาติโดย ใช้ถังบ่อซีเมนต์ เป็นการดันช่วย เพิ่มกำลังน้ำ เดินตามท่อมาเลยครับ ก็จะเป็นบ่อพักบ่อที่สอง น้ำเต็มเลย น้ำเต็ม ถอดปลั๊กออก บ่อที่สาม บ่อที่สามก็เต็มเช่นกันครับ บ่อที่สามก็เต็ม แล้วก็ต่อมานี้ ต่อมานี้ ให้มันส่งเองโดยไม่ใช่ปั๊ม สูบน้ำเลย อ่านี่ นี่จะเป็นบ่อน้ำไว้สำหรับวัวกิน รวมทั้งหมดประมาณหกสิบสามเมตร น้ำก็จะออกประมาณนี้ โดยไม่ใช้ ครึ่งท่อได้ ท่อหนึ่งนิ้วครึ่งท่อ ขอบคุณครับ มดแดงกัด